สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คอหวยทุกคนคะ วันนี้ดิฉันสมพิษ มหานาม มีเรื่องที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆ ทุกคนฟังนะคะ คือมีคนถามมาว่า เอ๊ะ ทำไมไม่เปลี่ยนต้นถูบ้าง ก็คือสมพิษว่า ท่านยังอยู่ที่ต้นนี้อะค่ะ คือสัมผัสได้จากการที่ตัวสมพิษเองไปใส่บาตรแล้วก็กรวดน้ำ ช่วงที่กรวดน้ำเนี่ยเหมือนกับท่านจะรับรู้ คือเปลือกต้นไม้จะมีอาการบานขึ้น คล้ายๆ ต้นไมยราบค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าท่านรับรู้ได้กับสิ่งที่เราอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านอย่างเงี้ย ที่เรากรวดน้ำให้อะค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าท่านยังอยู่ที่นี่ ในเมื่อรู้สึกว่าท่านยังอยู่ที่ต้นนี้ แล้วเราจะเปลี่ยนต้นไปถูต้นอื่นทำไมล่ะคะ ใช่ไหมคะ ก็คงต้องขอต้นนี้ไปก่อนค่ะ จนกว่ารู้สึกว่าจะไม่มีท่านอยู่ ก็จะเปลี่ยนไปถูต้นอื่นนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ นี่แหละ นี่แหละ ดิฉันสัมผัสได้จากที่ตรงที่ท่านอยู่ตรงเนี้ย นี่หน้าท่าน นี่ตัวท่าน ลงมาครึ่งตัว นี่แขน นี่การบอกเลขของท่านนะ ตรงนี้ นี่ใบ้เลขนะ งวดนี้ท่านก็จะใบ้ตรงนี้ทีหนึ่ง คราวที่แล้วก็ 7 กับ 1 ตัวเดียวกัน คราวนี้ก็มาใบ้ตรงนี้ ตรงนี้ตอนแรกนะ ตอนแรกๆ เลยนะ ตรงเนี้ยจะเป็น 7 ชัดมากนะคะ เพื่อนๆ ตอนแรกตรงเนี้ยจะเป็น 7 ชัดมากเลย เนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็น 7 ชัดมาก หลังจากฝนตกมันชะล้างแล้วอะ สิ่งที่เป็นกาบขึ้นมา ที่มันเป็นกาบของรอยแป้งขึ้นมาเป็นเลข 7 อย่างเงี้ย มันก็จะจางไป ตรงเนี้ย มันจะจางเลข 7 เข้าไปดูคลิปเก่าได้เลยนะคะ แล้วตรงเนี้ยก็คือจะเป็นเหมือนพอพาน เราจะดูเป็น 2 ก็ได้ เป็น 3 ก็ได้ แต่ทีนี้ตัวเราอะก็ฟันไปที่ 3 ไม่รู้ ถ้าเราตัดไปครึ่งหนึ่งก็เหมือนเลข 5 ความจริงเป็น2กับ3ก็ได้นะ 7 2อย่างนี้ก็ได้นะ แต่พอนี้ พอดีมันมีตรงเนี้ย กลมๆขึ้นมาเหมือนกับไม่จอดกันมาอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วมันเว้นช่วงตรงนี้เอาไว้อะค่ะเพื่อนๆ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนตัว U อย่างนี้ เราก็ดูเป็น0ไง แล้วก็ไปฟัน0ซะนี่ <laughs> เอาใหม่นะคะเพื่อนๆ เอาใหม่ จะเป็นรอยไม้แตก หลังจากที่เราสวดคาถาเสร็จแล้วเนี่ย เปลือกไม้ท่านจะแตกออกมาเป็นเลขค่ะเพื่อนๆ บางคนอาจจะดูตัวเลขไม่เป็นนะคะ ตัวเลขที่ต้นไม้เนี่ย บางคนเขาอาจจะดูเป็น บางคนอาจจะดูไม่เป็นนะ เราก็ต้องอาศัยจินตนาการไปด้วยนะคะ จริงๆแล้วท่านให้ถูกทุกงวดนะ แต่ทีนี้เราต้องจินตนาการตามท่านให้ได้ จะเป็นรอยเปลือกไม้แตก บางคนว่าโอ๊ยดูยังไง ลายไปหมดเลย นี่คือคนที่ดูต้นไม้ไม่เป็น ดูเลขต้นไม้ไม่เป็น การทำหวยแบบนี้ เราทำตามโบราณ ตามที่โบราณท่านทำมาก่อน มันมีมานานแล้วค่ะ การขอหวยแบบนี้ คือใช้วิธีใช้คาถากำกับ แล้วก็ถวายของเส้น คือเราทำถูกตามที่คนโบราณท่านทำมา เราก็ทำตามนั้นนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขขึ้นมาที่เปลือกไม้ เปลือกไม้นี่คือจะแตกออกมาเองแล้วก็เป็นตัวเลข แต่ถ้าจะให้เห็นชัดเจนก็ต้องลงแป้งแล้วก็ใช้เทียนส่อง ใช้เทียนส่องเท่านั้นถึงจะเป็นเงาแล้วก็เห็นตัวชัดมากนะคะเพื่อนๆ จะเป็นแบบนี้ค่ะวิธีขอหวยแบบโบราณ ดิฉันก็ทำเรียนแบบโบราณ โบราณท่านพาทำมาแบบนี้เราก็ทำตาม ตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนาะ ไม่ใช่เพิ่งจะมามีสมัยนี้นะ การเชื่อเรื่องพวกนี้นะ แต่ก็ไม่ได้ว่าอยากจะชวนเพื่อนๆมาให้หลงเชื่ออะไรงมงายเลยมากมาย แต่มันเป็นวิธีการที่เราหาตัวเลขอีกแบบหนึ่ง เป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่งนะคะ ก็แล้วแต่คนเชื่อ ใครไม่เชื่อก็ผ่านไปก็แค่นั้นแหละจบนะคะ เราก็ไม่ได้ว่าจะมาฟันเต็มร้อยสักทีเดียว มันอยู่ที่ตาบางคนเขาดูออกเขาก็ถูกกัน อย่างงวดนี้ก็มีคนถูกนะคะ มีคนถูก500เขาได้30,000กว่า คนรู้จักกันนี่แหละค่ะ ได้30,000กว่า เขาเล่นตัวละ500นะคะ เขาเล่นรู้สึกเขาจะเล่นเขาดูเลข เขาน่าจะดูเลขที่เราดูเป็นเลข7ตรงเนี้ย เราดูเป็นเลข7นะ แต่เขาก็ดูเป็นเลข1ตรงนี้เราดูเป็นเลข3เขาดูเป็นเลข8อย่างเงี้ย นั่นแหละมันก็เป็นโชคของเขา แต่เราดู ย้อนเข้าไปดูคลิปตอนหลังเลยนะคะ มันจะเป็นเงาเป็นกระดูกขาวๆอ่ะ แล้วก็ลงมาแบบเนี้ย กระดูกขาวๆลงมาแบบเนี้ย มันจะเป็นเลข7ชัดมากเลยนะ เลข7ตัวใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่แหละ ตรงเนี้ย เราต้องเรียนรู้กับต้นไม้ ต้องรู้วิธีดู ถ้าคนที่ไม่รู้วิธีดู พอไม่ถูกเขาก็ โอ๊ย เขาก็ถอดใจหนี เขาก็หาว่า ไม่เชื่องมงายอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ความเชื่อของคนเนาะ แต่เราเห็นมาเราถูกติดๆกันแล้วเราก็เลยเชื่อไง เราก็เลยศรัทธาเรื่องนี้ เพียงแต่ว่าเราต้องเดาที่ท่านให้ถูกนะ โอ้นี่แตกเป็นแบบเป็นรูๆเลยนะเนี่ย เป็นช่องๆเลยนะเนี่ย ดูเป็น3ก็ได้เป็น2ก็ได้ใช่ไหม พอดีมันมีหางนิดนึงตรงนี้ไง เนี่ย เราก็เลยมองเป็นเลข3เนี่ยดูสิ เนี่ยมันแตกแบบเนี้ย เนี่ยมันแตกแบบเนี้ยเพื่อนๆ ตรงเนี้ย มันจะเป็นเหมือนกับว่า มาอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้ มันเหมือนตัวยูอะ เป็นเลข0ที่ไม่จอดกัน มันก็เป็นภาษาอังกฤษเป็นตัวยูไง นี่แหละ วิธีการดูต้นไม้ ต้นไม้นี่นะ ให้เลขคนน่ะ ไม่ใช่ให้เหมือนกับคนมาเขียนเลข ต้องเข้าใจนะคะ คุณก็ต้องเดาเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ ลักษณะตัวคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องช่วยเดาเอาเองกันบ้าง ท่านไม่ได้จะมาเขียนเหมือนคนเขียนนะ ประมาณนี้แหละ ดิฉันก็อยากจะอธิบายให้ฟังแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีคนเข้ามาพูดกับดิฉันไง ดิฉันก็เลยอธิบายให้ฟังในคลิปนี้เลย ถ้าเขาไม่เข้าใจก็ให้เขาเข้ามาฟังเองเนาะ แล้วนี่มันมีต้นมะม่วงอีกต้นหนึ่งนะ แต่ทีนี้เขายังไม่โตขนาดต้นนี้ไง เราก็ไม่ควรที่จะไป ยังไม่อยากไปรบกวน ต้นนี้รู้สึกจะใหญ่กว่าทุกต้นนะ นี่ใหญ่แล้วนะ เนี่ย มันยังไม่ใหญ่หรอก แต่ว่ามันใหญ่กว่าทุกต้นไง ใหญ่ มันจะมีต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกต้นหนึ่งนะ เป็นต้นมะม่วงเหมือนกัน แต่มันมี3ต้นไง นี่ไง มันมีต้น เนี่ย ต้นนี้อีกต้นหนึ่งเนี่ย ต้นเนี้ย ต้นเนี้ยก็จะประมาณเท่านี้ เห็นไหมล่ะ มันก็ไม่ใหญ่ ก็ไม่อยากจะรบกวน ยังไม่อยากจะรบกวน เนี่ย ต้นประมาณแค่นี้แหละค่ะ แล้วต้นนู้นยิ่งเล็กมากเลย ต้นนู้นนะ ต้นนี้ยิ่งเล็กมากเลย นี่มันเล็กมากเลยเนี่ย ไม่รู้สิดิฉันจะมีความรู้สึกว่าสัมผัสได้ว่า เปลือกแบบนี้นะ มันยังไม่ควรที่จะขอหรอก เขาต้องเป็นเปลือกที่หนา มันยังนี่มันต้นยังเด็กอยู่ไงยังอ่อนอยู่ การวิธีขอหวยเนี่ยไม่รู้มันมีความรู้สึกดิฉันมีความรู้สึกของตัวเองไงไม่รู้อธิบายไม่ถูกเหมือนกันก็คือมันจะต้องเป็นเปลือกหนาๆแบบเนี้ย นี่ไงมันจะต้องเป็นเปลือกหนาๆแบบเนี้ย เนี่ยเป็นเปลือกหนาๆแบบเนี้ยมันถึงจะขอหวยได้ เนี่ยขอหวยได้ เปลือกหนาๆแบบเนี้ยถ้าเพื่อนๆอยากจะขอเองก็ขอได้ เนี่ยแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้อง ก็หาคาถาขอหวยอะไรก็ได้ บทไหนก็ได้มาสวดแล้วทีนี้แต่จะต้องใช้จิตนิ่งนะเวลาสวดนะ ต้องทำจิตให้นิ่งที่สุดเลย ก็ขอคืนวันพระ รู้สึกจะคืนวันพระนี่แหละรู้สึกจะดีกว่าเนาะ ตอนกลางคืนวันพระนะ15 ค่ำยิ่งดีเลยนะ เลขจะขึ้นเร็วมาก ก็ลองดูแล้วกันนะคะเพื่อนๆก็ขอแนะนำแค่นี้เองละค่ะ ตอนนี้ต้อง ไปถูต้นเดิมก่อนเพราะว่า เรามีความรู้สึกว่า ต้นนั้นน่ะ ท่านยังอยู่ที่นั่น ใช่ไหมคะ ค่ะก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ เดี๋ยวดิฉันก็จะพยายาม เล็งให้เข้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆคอหวยทุกคนพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชม นะคะ ค่ะก็รอติดตามงวดหน้าแล้วกันนะคะว่าจะได้ตัวไหน ก็กะว่าจะทำคืนวันพระวันที่11นะ15ค่ำขึ้น15ค่ำพอดีอะค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ